หน่อยครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อสุภักกมลวันธนดิตนะคะ ชื่อเล่นชื่อแพมนะคะวันนี้นะคะก็มาแข่ง CDI 3 Star ที่ซักชอฟนะคะที่โปแลนด์ค่ะ แล้วก็แข่งรุ่น CDI 3 Star Big Tour กลางปีค่ะ
ซึ่งเป็นรุ่นระดับไหนครับ
CDI 3 Star Big Tour กลางปีนะคะ เป็นรุ่นกลางปีที่ใช้สำหรับการคัดตัวเข้าแข่ง World Championship ที่เดนมาร์กนะคะ แล้วก็ใช้การแข่งขันที่โอลิมปิกด้วยค่ะ
เป็นนักกีฬาไทยคนแรกที่ได้มาแข่งระดับ International ในรุ่นกลางปีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ หนูเป็นคนแรกที่ได้มาแข่ง CDI 3 Star รุ่นกลางปีของประเทศไทยค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาลงแข่งรุ่นนี้ครั้งแรก และพอใจกับผลการแข่งขันไหมครับ
รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้มาแข่งขันในรุ่นนี้ที่สนามที่นี่ด้วยนะคะ หนูได้แข่งกับนักกีฬาทีมชาติหลายประเทศเลยค่ะ ทั้งสวีเดน ทั้งลิทัวเนีย ทั้งโปแลนด์นะคะ แล้วก็มีเยอรมันกับเดนมาร์กด้วยค่ะ
แล้วม้าที่มาแข่งคราวนี้ม้าอะไรครับ
ค่ะ คราวนี้นะคะ หนูก็แข่งกับม้าคู่ใจของหนูนะคะ Dreamboat BCN นะคะ แล้วก็แข่งได้คะแนน 65%ค่ะ ได้ที่ 10 ค่ะ
แผนการแข่งขันต่อไปคืออะไร
สำหรับการแข่งขันต่อไปนะคะ หนูจะไปแข่งต่อที่เยอรมันนะคะ แล้วก็จะพยายามเก็บคะแนนในหลาย ๆ สนามค่ะ เพื่อจะไปแข่งขันที่ World Championship ที่เดนมาร์กในเดือนกันยาค่ะ
แล้วมีแผนจะไปแข่งโอลิมปิกไหมครับ
ณ ขณะนี้ก็เป็นเป้าหมายหนึ่งค่ะที่อยากจะแข่งนะคะ เพราะว่าโอลิมปิกก็เป็นความฝันที่สูงที่สุดของหนูแล้วก็สำหรับนักกีฬาหลาย ๆ คนค่ะ
ก่อนมาแข่งรุ่นกลางปีนี่แข่งอะไรมาก่อน
ค่ะก่อนมาแข่งรุ่นกลางปี Big Tour นะคะ หนูก็ได้แข่งในรุ่นU25 กลางปีค่ะ แล้วก็เป็นคนแรกของประเทศไทยด้วยเหมือนกันค่ะ และณขณะนี้ก็ได้ World Ranking ที่ลำดับที่ 49 นะคะ ของ U25 ค่ะ
จะฝากอะไรให้กับคนไทยที่ให้กำลังใจและช่วยเชียร์อยู่ทางบ้านครับ
ค่ะต้องขอขอบคุณคนไทยมากๆเลยนะคะ ที่เป็นกำลังใจและส่งกำลังใจมาเยอะมากเลยค่ะหนูเป็นเกียรติมากๆนะคะ ที่ได้นำธงไทยมาแข่งในสนามใหญ่ๆอินเตอร์ที่ยุโรปนะคะ แล้วก็เป็นคนไทยคนแรกที่ได้นำพาธงไทยไปสู่การแข่งขันอินเตอร์ค่ะ
โอเค